สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุกสาวลาวชำเหนือ ห่างหายกัน ลงคลิปไป <laughs> ขอขอเก็บอันเครื่องแป๊บนึงห่างหายจากการลงคลิปไปประมาณ สามสี่มื้อเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พักจากการตัดสินตัดเสื้อ แล้วก็มาอัดคลิปลงให้ทุกคนก่อน ทุกคนคือจะคิดฮอดน้องตุ๊กเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็คิดฮอดทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กบ่ได้ออกไปไสเพราะช่วงนี้คือมีเครื่องมาเหือตัดหลายนั่นเองเนาะมีทั้งซิ่นมีทั้งเสื้อก็เลยพักผ่อนก่อนแล้วก็บางเทื่อนี่ก็จับใส่แบบหยิบเครื่องแล้วมันก็อยู่ได้หมดมื้อเลยหั้นนะทุกคน มันอยู่ได้ทั้งวันหูตัวอีกทีก็คือค่ำแล้วเนาะทุกคนเนาะประมาณสี่ห้าโมงแลงล่ะก็เลยว่าบ่ได้อัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเลย แล้วก็บ่ได้ออกเฮือนไปไสบ่ได้ออกเฮือนไปกันเด้อเลยมื้อนี้น้องตุ๊กก็เลยสิมาตำส้มสู่ทุกคนกินเนาะทุกคนเนาะทุกคนกับไผว่าอยู่ตัวคนเดียวเลย <laughs> มาสิมาตำส้มเนาะซึ่งน้องตุ๊กจะมาตำนี่มักฟัก ฟักเด้อทุกคนฟักหอมผักเขียวอะนะ หรือว่าภาษาบ้านน้องตุ๊กคือมักโตนนั่นเองเนาะทุกคนตำมักโตนเซอกับมักฟดมักฟดมักพดมักพดนี่บ่ฮู้ว่าบ้าน พี พี เอฟ ซี เคยกินบ่แต่สำหรับบ้านน้องตุ๊กเคยกินเด้อทุกคนเด้อมันจะออกรสชาติแบบส้มๆเย็นๆเนาะมันกินดิบได้เด้อทุกคน นี่ อันนี้คือมักโตนบ่แม่นมะฮุ่งมะละกออะไรนะ อันนี้คือมักโตนจ้า หรือว่ามักฟักนั่นเองเนาะทุกคน ฟักหอม ฟักหอม ฟักหอมหรือมักโตนนั่นเอง ที่แบบว่าเขาไปแกง แกงใส่ไก่หั้นนะ แกงเสือไก่ แกงเสืออะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวเราไปตำกันเลยเนาะ ก็เลยเมื่อครบอีทุกคน อันนี้คือมักฟักจริงๆนะบ่ได้โม้นะ เดี๋ยวจะปาทางในให้มันเฮอเบิ่งเนาะว่าน้องตุ๊กตำมักโตนอีหลีเด้มักโตนหรือว่ามักฟักนั่นเองเนาะผู้ใดบ่เคยกินต้องได้ลองแล้วล่ะเมนูนี้ต้องขึ้นเทรนด์ <laughs> นี่ ให้ดูเลยนี่ มักฟักเด้อหรือว่ามักโตนนั่นเองเนอะเดี๋ยวน้องตุ๊กจะไปล้างก่อนเดี๋ยวจะมาขูดเนาะ นี่ทุกคนน้องตุ๊กได้ซอยผักหอม นี่เนาะหมักฟัก เรียบร้อยน้องตุ๊กจิบอเฮ็ดเบิด น้องตุ๊กจิบอเฮ็ดเบิดเพราะว่ามันหลายโพดกินคนเดียว กินคนเดียวมันจะกินไม่หมด แต่ก็ซอยอีกหน่อยนึงก่อน ซอยจริงนะนี่ ทุกคนกินจริงนะ บ่ได้โกหก ของจริง ทุกคนเอาโคกมาแล้วก็เอามักฟดลงไปตำ ทุกคนเอามักฟดมาตำเลยเนาะตำจนแหลกประมาณ นี่เดี๋ยวมักฟด มันจะเป็นกลางแบบนี้ทุกคน แล้วก็ตำยองเอา ยองเอาเม็ดมัน ยองเอาเปลือกมัน แล้วก็สิเจอ มักเอื้อดหรือว่ามักเผ็ดป่นนั่นเอง พริกผง เชื่อบวงหนึ่งก่อน แล้วก็ผงนัว สลายแสบหลายสหน่อยแสบหน่อย ทุกคนน้องตุ๊กขอเปลี่ยนน่ะจากโกโปรมาไทยอ่ะ โทรศัพท์อ่ะเนาะทุกคนจากโกโปรน้องตุ๊กเป็นหยัง คือ อัดคลิปไปบ่ฮอดนาทีแล้วก็ดับเนาะ บ่ฮู้เป็นอีหยัง เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กตำมักฟดแล้ว เสื้อเกลือแป้งนัวมักเผ็ดแล้วเนาะ แล้วฮักสิเอาอัน มักฟักเฮาเสื้อลงไป แล้วก็ตำเนาะ อู้กระเด็นกระดอน เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวซิมก่อน อืม อร่อย แซ่บ แซ่บแต่ว่า มันจะจืดไปหน่อยนึง ใส่มักเผ็ดอีกก่อน อืม ใส่เกลือก่อนเพราะว่าน้องตุ๊กยังบ่ได้บ่ได้ใส่เกลือเธอเนาะ แล้วก็มาเบิ่ง เฮ้ย อืม แซ่บ ทุกคนตำมักฟัก หรือว่ามักโตนของตุกแล้วเด้อ อืม อืม แซ่บมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ อืม ครับ มันจะออกเป็นแบบรสชาติส้มๆหวานๆเย็นๆเผ็ดๆอืมอืมครับทานบักเงอสุดยอดมากอืมอืมอืมครับจะให้ทุกคนมากินนะเมบ่ฮู้ว่าบ้าน พี พี เอฟ ซี เคยกินบ่เนาะตำมักโตนหรือตำมักฟักนั่นเองเนาะทุกคนใส่มักพดเนาะใส่มักพดอืมความแซ่บเสียดายแต่กินคนเดียว ไปหาขู่กินก่อน กินผู้เดียวบ่แซ่บทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสองขู่กินสมโดยที่ตำมักพดเสื้อมักโตนเนาะโอ้แซ่บ เอ็มเล่าสม
เอามาเริ่มมาต่อเด้เด้
ตำมักโตนสมฟด
กันโยมกันนะกันสีดานเจ็บท้องเมื่อนั่นกิน
ยอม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 กินไร
แม่นี่นี่ตำมันมัก
กินผู้เดียวบ่แซ่บ
กินจะว่า
เอาอันบ้วงมาเลยไป
นั่นนะกันน่ะแล้วว่าเสียบท้องอ่ะ
ต่อเอง นั่น ลวกลวกอะไร
มักโตน อ๋อ มักโตน
โอ้แซ่บโอ้มาโตนน่ะ
ตำมักโตน สมฟด แซ่บ
แซ่บโอ้
เรียบเรื่องลำ
พี่บ้าบ่
อืม
ที่บ้านมันโอ้
เน่าไหนอ่ะคิดแขว
<laughs> ๆเป็นอะเด้อ
แขว อะแขวเบื้องนี่เหรอย่ำอะไรย่ำเบื้องเดียวมันคิดแขวแล้วที่เราเสีย
สมแต่ว่าแซ่บเนาะ เฮิงๆได้กิน
เห็นนะฮะแต่เอาว่า
ตาสมเลย
มันนี่เป็นเมื่อพุ่นกันเป็นยังกินน้ำเขาอันตำสด
เพชรแอะ
สมแม่เป็นแน่สรุปแล้วเสียบ
แต่มันมีแต่เงือกสิคะ
ทุกคน หมด หาของกินได้สมบูรณ์ แซ่บขนาดกินแล้วแบบเย็นๆ
แซ่บ
คิดว่าสิขมสิคิวบอ แต่ว่าของแซ่บของบ้านน้องตุ๊กเด้อผู้ใดอยากลองกะสามารถลองไปเฮ็ดได้เนาะทุกคนเนาะ แบะตำละล่าได้บ่มักโตนน่ะตำคือตำสมนี่นะ
ได้แล้วเนาะ
ตำคือตำมะฮุ่งก็ได้เนาะทุกคนเนาะ มะฮุ่งก็ได้มื้อหน้าจะเอาลองมาเฮ็ดเด้อ แต่ว่าเคยกินแต่แบบนี้เนาะเคยเคยกินแต่เสื้อมักพดเนาะทุกคน ยังบ่เคยกินนั่น เสื้อตำแบบอันตำมะฮุ่งตำมันนั่นนะทั่วไปเนาะทุกคนเนาะ
โอ้บ่คือฝ่าบ่ได้ดีเนาะ
ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวลาวชำเหนือได้เด้อบ๊ายบาย